สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาถึง อี พี ใหม่นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาทำการเพาะเมล็ดโคโลคาเซียมาให้ทุกท่านดูนะครับ แต่ว่าเมล็ดวันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ที่จะถ่ายไว้ให้ดูก็คือจะเป็นพวกไฮบริด ก็จะมีเขาเรียกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำผสมไว้แล้ว แล้วก็เอาเมล็ดมาปล่อยออนไลน์ ทีนี้ผมก็มีสั่งไว้รัวๆ ก็กะว่า เอ๊ะ พอมีสามกล่องอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาถ่ายไว้ให้ทุกคนลองดู อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้วันนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือกระปุกอบเมล็ด อันนี้สั่งได้ออนไลน์ง่ายๆ หรือยังไงถ้าใครหาไม่ได้ติดต่อทางเราได้นะครับ <laughs> เป็นอะไรที่ต้องมีไว้สำหรับพวกมือเพาะเมล็ด อันนี้ผมก็จะใช้ดิน ที่เตรียมไว้ด้วย อันนี้ให้เพื่อถ่ายทำสะอาดในโรงเรียนผมนะครับ ผมก็เลยเตรียมทุกอย่างไว้ นอกจากดินน้ำผมก็เตรียมในขวดไว้มาอย่างนี้ ทั้งหมดก็คือพร้อม ที่เหลือเมล็ดก็จะอยู่ในกล่องที่เราสั่งมา มันจะมีการผิดพลาด ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งแกะทีละกล่องนะครับ แล้วก็ค่อยอธิบายว่าวันนี้มีไฮบริด อะไรบ้างนะครับ เชื่อวันนี้คงไม่มีช็อตแบบเหมือนนิ้วติดเนาะ แม่งฮาเลย ส่วนมากเขาต้องติดชื่อมา เอ้ยติดชื่อมาให้ชัดเจนเนาะ โอเค อันแรกที่เราสั่งไว้มี Black Magic Cross กับ Pharaoh's Mask อันนี้เหมือนเขาสะกดผิดนิดนึง แต่เป็น Mask Mask ไม่ใช่เป็น Mask หน้ากากฟาโรห์นะครับ อันนี้จริงๆผมมือซนไปหน่อยไปแกะดูไปก่อน เอ่อกล่องที่สองเป็นอะไรนะ อันนี้จะแพงหน่อย มันมีแค่เจ็ดเม็ด
อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีชื่ออะไรเลยเหรอ
ใช่ ก็คือไฮบริดมาก็คือส่วนมากที่เขาขายเป็นเม็ดเลยก็คือให้คนที่ซื้อไปนะครับ ก็เป็นพวกสายลุ้นนะครับ ก็เอาไปลุ้นเอาว่าออกมามันจะเป็นยังไง เพราะว่าทุกเมล็ดอ่ะมันไม่ได้ติด ดี เอ็น เอ เท่าๆกัน ก็เลยคือความสนุกของเขา มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะครับ ทุกคนจะออกมาเหมือน เหมือนมนุษย์นะครับ เกิดมาก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ จาก ดี เอ็น เอ พ่อแม่มาครับ feel นั้นเลยครับ
อ๋อก็ขายแล้วให้มันลุ้นเอง
ใช่ แล้วก็นอกจากลูกของต้นอีกทีก็ค่อยเหมือนโคลนนิ่งออกมา คือส่วนมากเขาต้องเลี้ยงไป สองสาม รุ่นนะครับ เพื่อให้สายพันธุ์มันนิ่ง จะได้โชว์ดูว่าคนที่เอาไปปลูกไม่ได้ออกมาเป็น อย่างอื่นที่แบบไม่เหมือนที่ของเรา ระบุไว้ตอนขายนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น Colocasia Lightning Lightning Bolt ผสมกับ Green Lava โอเค อันสุดท้าย อ่า เจ้านี้มาเป็นหลอด อ่า เออ นานๆทีได้เป็นอย่างนี้ จริงๆ ผมว่าคนที่ขายเมล็ด ถ้าทำเป็น ส่งมาอย่างนี้ก็ดีนะครับ พวกบางทีจาก ซองอย่างเงี้ย มันเท ผมพูดตรงๆมันเทลงยากมาก มันจะมีสติไฟฟ้าแล้วมึงวิ่งไปวิ่งมา กับเมล็ดกับพลาสติกอะครับ อืม เจ้านี้มาอย่างนี้ อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นแบ็คโคโลกับ อโลฮา อ่า โอเค เรามีสาม
ต้องทำอะไรก่อนล้างก่อนเหรอ
จริงๆ จริงๆผมล้างมาแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ไม่รู้น่าจะฝุ่นเข้า
อ๋อ
คือการเพาะเมล็ดแบบต้องให้คอนเทนเนอร์เราแบบ สะอาดนะครับ hygiene นะครับ ไม่งั้น เราจะเพาะ แบคทีเรียไปด้วย นี้ อ่ะ จะ ผมจะหนีบไว้จะได้เห็นกันเนาะ
อืม
ก็เอา เราไม่ต้องเอาเต็มนะครับ ไม่ต้องสูงมาก เพราะมันจะได้ จะมีเนื้อที่ให้เขาโต
อันนี้ก็คือพีทมอสล้วนเลยใช่ไหม
อ่า ผิดหมดล้วนเลยครับ โอเค เตรียมไว้ วันนี้คือผมพยายามจะ ไม่ให้มือเลอะนะครับ แต่ว่ายังไงช็อตสุดท้าย ผมมือก็ต้องเลอะครับ เพราะก็ต้องนวดให้หน้าดินมันเรียบหน่อยมันจะได้ สำหรับผมนะผมรู้สึกทำหน้าดินเรียบหน่อยมันจะทำให้เมล็ดกันรอดมันอยู่ เปอร์เซ็นต์สูงสูงขึ้นนะครับ แล้วพอหน้าดินมันเรียบมันดูดน้ำได้เท่ากัน สังเกตผมจะไม่ได้ใส่ให้เต็มนะครับ นวดถึงเวลานวดหน้าดินมา โอเค ไม่ต้องแน่นมาก ตบเบาๆ เรียบๆน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ก็เอากระปุกเนาะเอาเข้าไปเลย ให้เขานั่งไปมันจะได้ดูดน้ำ จะเห็นน้ำหายไป นะครับนั่ง
อันนี้ดินมันจะดูดน้ำขึ้นมา
สักพัก ใช่มันจะดูดน้ำขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องรบกวนมันหน้าดินเพราะว่าเดี๋ยวเรา พอเมล็ดถ้าเรารดน้ำอีกทีบางทีเรามือหนักไปรดไปมัน เมล็ดมันจุ่มไปหรือว่าโดนทับไปมัน เปอร์เซ็นต์การรอดอะครับมันจะยากเหมือนเมล็ดโคโลคาเซียครับเขาจะให้อยู่บนนั่งอยู่บนหน้าดิน คือเราต้องโรยไว้แล้วก็อบไว้ อาจจะเห็นนะน้ำหายไปแล้ว
อืม
พอมันนี้ถือว่าน้ำไม่ได้เยอะไป
อ๋อนี่น้ำมันดูดไปหมดแล้วนี่
ใช่ อ่า
อ๋อ
ข้างใน
เออเจ๋งดีว่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างมีตูด เห็นไหมข้างล่างมีอู้
อู้
ไม่เป็นไร ก็ถือว่าน้ำที่เกินมาหน่อย
เอออู้
ให้มันออกมาได้
อืมอืม
ประมาณนี้เราจะได้ไม่แฉะไป ก็หลังจากนี้ก็คือ อ่ะเราลองกันเลยครับ เดี๋ยวเราเอาโคโลคาเซียไฮบริด ตัว Black Colo กับอโลฮาลงก่อน ลองจากเจ้านี้ง่ายสุดจะได้ เห็นกัน โอเคเดี๋ยวเราจะเอา หลอดนี้ลงก่อน เออที่เป็นหลอดก็
ใส่รอบๆเลยเหรอ
ก็คือให้มันลอยๆไปเพราะว่ามันเป็นไหล เม็ดติดกันเดี๋ยวนี้ ลอยอยู่หน้าดิน อันนี้เม็ดเขาเหมือนยังแฉะหน่อยวะไม่เคยเจอปกติมันจะแห้ง อันนี้น่าจะมีสิบกว่าเม็ด เห็นอยู่ไหมหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหก
ทำไมเม็ดมันไม่ใช่กลมๆวะใช่ปะ
ติดกัน มันจะเป็นเหมือนเหมือนงาเหมือนเม็ดงาสามสี่เม็ดติดอยู่นี่ เหลืออีกสองเม็ดอยู่ข้างในว่ะ ให้ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเคเกลี้ยงแล้วนะครับ โอเคหลังจากเราหว่านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยอยู่ข้างในนี้หมดแล้ว ทีนี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็แค่ปิด เราก็รออีก เป็นเดือนนะครับเป็นต้นอาจจะประมาณสิบถึงสิบสี่วันจะเริ่มเห็น การที่แบบว่ามันงอกเป็นใบเล็กๆสองใบ เราก็ประมาณเดือนนึงนะครับมันถึงจะเป็นพุ่งๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกเป็นกระถางแบบหนึ่งนิ้ว เราค่อยแบบว่าดูการพัฒนาวิจัยวิจัยต่อ เดี๋ยวยังไงไปนี้ผมก็จะหนีบไว้นะครับอ่าลืมหนีบไว้
แล้วน้ำต้องเติมไหม
น้ำไม่ต้องเติมเลยครับคราวนี้ก็ก็คือน้ำที่เราอบไว้นะครับ มันจะพอเพียงกับการที่มันหล่อเลี้ยงเขาไป ไปเลย
เป็นเดือนเลยเหรอ
เป็นเดือนสองเดือนลำใดที่เราไม่ได้เปิดทิ้งไว้
อ๋อมันก็วนอยู่ในนั้นใช่ไหม
อบไว้อย่างนี้ใช่ น้ำระเหยขึ้นไปมันก็จะ เขาเรียกอะไรเกาะอยู่ข้างบนแล้วก็คุมความชื้นไว้ เพราะเมล็ดเอ่อโคโลคาเซียเขาต้องการความชื้น ถ้าเราสมมติว่ายังอ่อนอยู่เราก็เหมือนเปิดทิ้งไว้คือเขาอาจจะเหี่ยวตายไปเลย โอเคอันแรกนะครับก็เดี๋ยว
เราต้องไว้ในที่มืดไหมหรือไม่ต้อง
เอ่อที่ผมทำนะครับก็ง่ายที่สุดผมจะไว้ในห้องน้ำ ห้องน้ำที่มีหน้าต่างนี้ยิ่งดีเลยเพราะว่าจะได้รับแดดหน่อย ใช่แล้วก็มันเขาเรียกนะครับอุณหภูมิจะไม่สวิงคืออยู่ในห้องน้ำยาวไปเลย จะ <coughs> จะเหมาะไม่สำหรับผมนะครับผมก็คือสูตรผมห้องน้ำมันจะมีแบบว่าประตูหน้าต่าง ที่ส่งแสงเข้ามาได้โดยไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็จะเหมาะกับการเพาะเมล็ด ยังไงไฟห้องน้ำเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับผมว่ามันมัน มันเกิดปฏิกิริยาได้ครับ มันช่วยได้บ้างมันไม่ได้ต้องการแดดร้อนๆจ้าๆ ถ้าแดดร้อนๆจ้าๆจะ อาจจะไม่ขึ้นอาจจะตายระหว่างกลางทางนะครับ
อืม ร้อนเกินไปนะ
ใช่อาจจะร้อนเกินไป ก็แงที่เหลือก็มีอีกสองกระปุกต้องทำนะครับวันนี้ ก็
แล้วเวลาโรยเมล็ดเสร็จไอ้ข้างบนนี้เราต้องโรยดินไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องโรยดินเลยครับห้ามถมเลยนะครับก็คืออย่างที่บอก
อ๋อ
colocasia ครับเขาต้องเพาะแบบเหมือนลอยบนหน้าดินเลยครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกงอกเกาะดินขึ้นมาเอง
อืมอืมอืม
แรกๆผมก็ไม่รู้นะครับใช้ดินแบบร่วนๆนะครับหยดลงไปหายเลยครับ คือจะไม่เห็นสักอันขึ้นมาเลยเหมือนแล้วก็ผมรดน้ำทับไปอีก ก็คือมันลงไปที่ดินเลยครับ
ดินร่วนๆนี้หมายถึงดินอะไร
ดินคือแบบเหมือนตอนนั้นมีก้านปูเยอะๆแล้วก็หินเยอะมาก
อ๋อ
มันไม่ควรใช้ดิน
อ๋อ
แบบนั้นอันนั้นคือแบบสำหรับต้นใหญ่แล้ว ก็คือสำหรับเพาะเมล็ดเราต้องใช้พีทมอสเหมาะสมที่สุด ขึ้นง่ายขึ้นง่าย โอ้เจ้านี้มัน แพ็คมายังไงเนี่ย
อันนี้อะไร
นี่ไม่ได้แพ็คเป็นซิปล็อกเอซิปล็อกกันเนี่ย อันนี้เอาไฟแช็กลน <laughs> ไม่เอาไฟแช็กลน โอเคนะ ถ้าชอบเพาะเมล็ดใส่ลุ้น มีอันนี้ไว้ก็คือเขาเรียกอะไรนะ save เวลาได้เยอะเลยชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับอีกอย่างคือบางทีอ่ะเราอาจจะคิดว่าแบบใช้พวกแรปหรืออะไรมาทำ มันไม่ เขาเรียกอะไรมันยังไม่เนียบเท่าอย่างเงี้ยอ่ะตั้งแต่ผมค้นพบมันเนี่ยผมชอบมากเลยครับก่อนหน้านั้นผมยังเคยเอาไปเสนอราคาขายออนไลน์เล่นๆเลยครับ แต่ว่าตอนนั้นไปรษณีย์ ถึงมือลูกค้าคือดินแบบปลิวหมดแล้วอ่ะผมเขียนทุกอย่างแล้วห้ามโยนอ่ะก็ตามที่รู้กันเนาะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ผมคิดว่ายังไงเป็นต้นนะครับ ผมยังไม่ไว้ใจไปรษณีย์หรือขนส่ง ผมอยากเจอเพื่อนๆ นัดเจอแลกต้นไม้ดีกว่า
อ๋อเคยเพาะแล้วส่งไปให้ลูกค้าอันนั้นนะ
<laughs> ใช่ที่กระปุกนั้นที่ก่อนหน้านั้นโชว์อยู่
แล้วส่งไปให้เขาแล้วพอถึงกระจายเลยเหรอ
กระจายอยู่ลูกค้าส่งมาเคลมคืนให้เต็มยอดไปเลย
เอ้า
เออ
โอ้โห
เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีสองถุงนี้ทำที่เดียวเลย อันนี้ light light lighting lightning จริงๆมันน่าจะเป็น lightning bolt
อืม
ผสมกับ green lava ก็จะเป็นสอง hybrid อีกทีผสมด้วยกัน ข้ามไปอีกเลเวลหนึ่ง หวังว่าอีกเดือนหนึ่งนะครับ เราจะได้ต้นที่น่าสนใจออกมา
แล้วมึงตั้งชื่อเป็นของตัวเองได้ปะ
ก็ถ้านี่แหละ อย่างที่บอกถ้าเราได้เราก็ไม่มีคนอื่นมีคือเป็นออกมาเป็น ดี เอ็น เอ แบบชัดเจนแบบว่าเรานิ่งแล้วอ่ะ
เออ
เราวิจัยจนมันสายพันธุ์นิ่งแล้ว เราก็ตั้งชื่อเองได้
เอาแล้วเจ้าของเขาไม่ไม่ทำไม่เก็บไว้อะ
ไม่เขาก็มีเก็บส่วนหนึ่งของเขา อันนี้คือเขาก็มาปล่อยออนไลน์
อ๋อ
ผมก็มีคุยกับเอ่อฟาร์มนี้เขาก็ชื่อพี่เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่พี่เก่งที่นายโอปอนะครับ นี่พี่เก่งอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ เฮ้ย ลงหมดไหมเนี่ย ติดอีกอันนั้นอันสุดท้าย ก็มีเยอะ โอ้ packing มาเยอะมากเลยอะเนี่ยสองถุงเนี่ย เดี๋ยวเราทำถุงหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเม็ดจะใหญ่หน่อยเนาะ <coughs> อันนี้จะเห็นได้ชัดหน่อยเหมือนกัน โอเค ที่ผมตัดถุงแล้วเรามาลอยดู เห็นไหมเห็นหล่นไหม ไม่รู้ภาพได้เก็บชัดหรือเปล่า
อืมเห็นแต่มันเป็นเหมือนเป็นผงๆเลยนะ
เป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดงา
เล็กมากเลย
อืม อันนี้เต็มเลยครับ ลอยไปเลยครับ กระปุกนี้ เอามาที่น่าจะมันเลยครับ ก็พยายามลอยให้ทั่วๆ อย่าให้มันติดกันเยอะ ถ้าเป็นไปได้ เพราะเวลามันงอกเรามันจะได้แยกง่ายกว่า โอเคเนาะ กระปุกนี้ใหญ่ดี เมล็ดจบหมด โอเค ก็วันนี้เราได้ทำเพาะสามกระปุกเรียบร้อย ยังไงเอ่อการเพาะเมล็ดของโคโลคาเซียนะครับ มันต้องใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันถึงจะเห็นการพัฒนาของเขา แต่ว่าถ้าเลยประมาณ สิบห้า วันนะครับ ตามประสบการณ์ของผม น่าจะเม็ดเน่าแล้วหรือหรือพลาดแล้วแหละ ก็คือ จี จี แล้วก็เอากระปุกนั้นไปทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนดินลงลงเมล็ดใหม่ได้เลย อ่าส่วนวันนี้เราก็เป็นวันที่ สิบหก ก็อาจจะมีการอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ หลังจาก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า วันแล้วแต่ ถ้าขึ้นแล้วยังไงเดี๋ยวจะอัพให้ดูกันอีกทีนะครับ ขอให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับคลิปของวันนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่ดีนะครับอ๋ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ลืมเลยครับ ขอบคุณครับ
อันไหนต้นใหม่ที่เพิ่งสั่งมา
เนี่ยนี่
อันนี้พันธุ์อะไร
เวลานี้ที่เคลมมาให้ นี่มิดไนท์
อันนี้คือ อ๋อที่ตอนแรกมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ นี่มีปัญหา นี่เขาตรงนี้โตดีแล้ว
อันนี้ Midnight เหรอ
น้าเขาก็ดีอ่ะเขาก็ทำมาใหม่ ลงยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่นิ้ว
นี่เขาใส่มาให้เลยเหรอ
ใส่มาให้อย่างนี้เลย ทีเดียวเลย
โอ้โห
แบบว่า กูไม่ต้องย้ายอ่ะ <laughs> กลัวเป็นปัญหา
เออเออ
แต่ตอนแรกอะที่มาไง ก็คือกูก็ไม่ได้ย้ายแล้วมันลากลากเล่าเองอ่ะ
อืม
พอทำใหม่ไง เปลี่ยนดินเป็นพีทมอสล้วนๆ
อืม
แล้วก็ลองตั้งไว้มันก็รอด เห็นว่าออกมาเป็น
เอ้ยสีสวยดีนะสองอัน
เล็ก ใช่
Midnight โคโลคาเซีย
colocasia เหมือนกัน
แล้วไหนใหม่อีก
ไหนใหม่ก็อาจจะมีไฮบริด อันนี้ตัวนี้ มัน lemon lime ผสมกับ black magic
Lemon Lime ผสม Black Magic
อืมเป็นตัวเห็นว่าหลังใบจะสวยงาม แต่น่าจะต้องรอตรงแก่ทีเป็นยังไงยังไม่ยังไม่ชัวร์ ออกมายังไง
อืม ด้านนี้คือ
ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นโมจิโต้ไกลดำ จริงๆเป็นโมจิโต้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาคัด ที่ว่าเป็นดำๆอะครับ สายพันธุ์ดำ แล้วก็เพาะเรียนแยก ก็ต้องถือว่าเป็น ตัวโมจิโต้ไกล
น่าจะเป็นลายน้ำมันไหมเนี่ย
ดำอย่างเดียวหายากกว่าจะได้มาผมงอแงออนไลน์เยอะ
เหรอ เดี๋ยวดูว่าตอนโตจะเป็นไงนะ
<laughs> มันควรจะได้มาต้นเล็กๆไง อันนี้ผมได้มาแบบ ไซส์นี้โอเคเลยอะครับ
เออ
เดี๋ยวรอเปลี่ยน นี่รอมันพักฟื้นก่อน เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่
แล้วเนี่ยสีเขียวเนี่ย
อันนี้สีเขียว อันนี้มาจาก จังหวัดอุตรดิตถ์ เห็นเขาบอกเป็น อีกสายพันธุ์แบบว่าเขาก็ไม่แน่ใจ เป็น
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สายพันธุ์อะไรว่ามันยังไงเหมือนสวนเขามีต้นเยอะครับ เราสักต้นมันแบบไปเกาะกับสักต้นแล้วออกมาคือเป็นสีม่วง
เออ
จริงๆแล้ว
อ๋ออันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน
ส่วนอ๋อ
แต่เห็นเขาบอกว่ามันเขาตั้งชื่อว่าเป็นลับ หลงลับแล
หลงลับแล อ๋อ
แต่อันนี้ต้นข้างๆเราเป็นต้นเขียวเขาแยกออกมา
มึงสั่งมาเนี่ย
ใช่ อันนี้จองไว้ก่อนปีใหม่แล้วแหละเพิ่งเพิ่งมาเอง
แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นต้นอะไร
ใช่ ก็ออกมาคือเขายังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือเหมือนแค่สะสมไว้เห็นตอนแรกออกม่วงๆสวยดี
เออ
แต่เขาแบบว่ามีสีเขียวด้วยแถมมาให้ แต่คือไม่รู้อันนี้คือขาดสารอาหารหรือว่าเขาบอกว่าเป็นออกกัดขาวผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็รอดูอาการ <coughs> แล้วก็อันนี้คือ Black Magic เฉยๆธรรมดา เดี๋ยวเขาบอกเป็น Black Magic ที่ว่ามีลาย
อืม
<coughs> Black Galaxy
อ๋อหยุดสั่งไม่ได้นะ คันมือใช่ไหม
อืม ไม่หรอกก็ช่วงปีใหม่มันก็เพลิดเพลินไปหน่อย ช่วง end of the year ครับช้อปปิ้ง
เออเขาเซลล์กันไหมช่วงปีใหม่
อืม เรามีบางตัวที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ
เออ
จะเป็นอ่าโคโลคาเซีย ไกคันเดโนเบิลไอ้พวกนี้จะเป็นตระกูลที่ว่าออกมาจะตัวต้นใหญ่มาก แต่ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็รอย้ายกระถางอยู่เหมือนกันครับ
อืมโอ้โหมีให้ย้ายเยอะนะ
ใช่ ปีนี้ก็มีให้ย้ายเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องละเอ่อสั่งกระถางมาเพิ่มเหมือนกัน แต่คราวนี้ผมไม่สั่ง ยี่สิบสี่ ครับ ล่าสุดผมสั่งมา ยี่สิบสี่ มาใหญ่ ใหญ่อย่างนี้นะครับ ผมผมเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ นี่คือแบบ เข้าไปอาบน้ำ
เออ
เข้าไปได้เลยอาบน้ำได้เลยเนี่ย
ไม่ปลูกต้นอะไรวะเนี่ย
กะว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาโนโบลงไง ใหญ่ๆไปเลย เอาเป็นพวกตระกูลที่แบบว่าใช่เป็นโคโลตระกูลใหญ่
พูดถึงถ้าต้นใหญ่ก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยก็เดี๋ยวเอามาตั้งข้างหน้านี้ ต้นมะม่วงอาจจะเอาแม่งออกเลย
เออ เออเขาบอกต้นมะม่วงมันแรงเยอะเลย
อืม เดี๋ยวกะเอาต้นมะม่วงออกเลย แล้วก็เอาแบบโคโลคาเซียมาตั้งข้างหน้าเพิ่มครับ
เออ
มันจะได้แดดร้อยเพิ่ม
อันนี้มีต้นอะไรมะม่วงกับมะนาวเหรอ
ต้นเออมะม่วงกับมะนาว ตัวเรียกเพี้ยเลยครับแมลงเต็มเลยครับ ทรงนั้น
ไอ้ต้นนี้บังแดดแล้วเนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงดี อืมดีแล้วแหละให้มันบังหน่อยไม่งั้นลงรถผมก็ร้อนเกิน
เหรอ อ๋อโอเคโอเค
แต่แต่มุมนี้แหละน่าเรียงไว้
เอาพูดถึงเคลียร์ตรงนี้ออกก็จะดีนะ
อืมเนี่ยตั้งปั๊บปั๊บ
เออต้นใหญ่ๆต้องมาวางข้างนอกได้แล้วมั้ง
ปั๊บ อืมเดี๋ยวต้นใหญ่ค่อยย้ายมาข้างนอก
วันไหนมึงรื้อต้นไม้บอกด้วยนะเดี๋ยวมาด้วย
เออ
ตัดแม่งทิ้งให้หมดเลยนี่ต้นอะไรเนี่ยมะลิเหรอ
เออไม่รู้อ่ะต้นโครงการแถมมา
ขาวๆนี่อะไรเนี่ยมะลิมาหอมดี แต่ว่าตรงเนี้ยมึงจัดสวยๆได้เลยนะใช่ไหม
อืม
คือต้นใหญ่มันไม่จำเป็นต้องไว้ในโรงเรือนแล้วฮะ
ใช่
ต้นเล็กๆก็ย้ายเข้าไป
วันนี้กูเลยเอาออกมาข้างหน้า
เออเอออย่างเงี้ยเงี้ยวางดีๆสวยเลย
อย่างนายอปอไงตอนแรกอยู่ระเบียงไง
เออ
พอมันเริ่มใหญ่ไง
อืม
เนี่ยเอามารับแดด
ใช่ เนี่ยเราก็มาจัดดีๆตรงนี้
ว่าโคโลคาเซียต้องรับแดดนะครับรับแดดมันจะได้กัดสีกัดหน้าที่ชัดเจนออกมา
อืม
อย่างไนท์อปอตอนแรกผมไม่ได้โดนแดดเยอะ ใบมันเขียวจีเลย
อืม
เนี่ยโดนแดดปุ๊บตัวนี้ม่วงเริ่มม่วงแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไนท์อปอ
ไม้อบอ๋อที่เอามาจากเอา
เป็นไฮบริดที่เราไปรับมา
อ๋อ
ใน อี พี ไหนนะ อีพี สอง อี พี สาม
อี พี สอง อี พี สอง
ตอนนี้ใหญ่เบอร์เริ่มแล้วครับ
อ๋อใหญ่แล้วนะ
ดูดิ ที่ว่าออกออกห้าเนี่ยออกลูกห้าหลายอะ
เออเออ
ตัดเลยเวลาทำเลยเวลา
เอาล่ะ
ลองย้ายสักต้นเลยนะ
เอาเลย
อ่า ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองแยกไนท์อปอที่ออกมาเป็นไหลนะครับ หวังว่าฝีมือที่เราได้มาสองสามครั้งที่ถ่ายมา วันนี้ได้ใช้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ก็แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเตรียมดินที่เราใช้เมื่อกี้เพาะโคโลคาเซียอะไรก็ได้ครับ ไหนๆยังเหลือ ง่ายๆก่อนนะ
พิษมอสล้วนเหมือนเดิม
อืมเอาพินมดก่อนเลย ต้นอ่อน แล้วเดี๋ยวลองถาด ลองน้ำไว้ เรียกราก เดี๋ยวนะครับ โอเค มาดูหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีรากหรือยัง อืมโอเคมีรากแล้ว อืม
อย่าไปทำหักเหมือนเขาที่แล้วนะ
<laughs> อันนี้น่าจะง่ายกว่ามันออกมาเป็นไหล เห็นปะ เดี๋ยวเราก็ตัดนี่เลยง่ายๆยื่นออกมาใช่แทงออกมาเป็นแบบเป็นข้อไหล
ออกมาเป็นไหลหมายถึงว่ามันยื่นแทงออกมา อ๋อเออเออ
เป็นข้อแล้วก็ไหลออกมานี่คือเรียกปลายไหล บางทีระหว่างข้อเนี่ยที่มันมีตาไงเขาจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้
อืม
แล้วแต่แต่นี่เขาเป็นต้นปลายไหล
อ๋อ เราตัดตรงไหน
เราจะตัดนี่แหละมีรากอยู่แถวนี้
อืม
เห็นไหมมีรากแก้วอยู่
อืมอืม
ติดกันเราน่าจะเอามันออกแถวนี้แหละ ชุบแม่งเลยนะครับหนึ่งสองสามโอเค ตัดเรียบร้อยลองดึง
ตอนนั้นดึงออกมาเลยเหรอ
อืม อาจจะต้องเอาน้ำมันไล่หน่อยวะ ค่อยๆดึงนะมันน่าจะมีรากดีแล้ว ให้ว่าอย่าดึงแรงไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นรากอยู่ โอเค รากฝั่งนี้เป็นไงบ้าง อืมลึกเลยเนี่ย ระวังนะใช่แรงใบเปาะช้ำไม่อย่าหักกลาง อ่าพยายามจับจากข้างหลังแล้วกันเนาะ เอา เสียงขาดอะไรเอ่ย
อุ้ยอะไร
จะมีสักก้านอ่ะอ่าเรียบร้อยนะครับ
อะไรหัก ไม่มี
มันจะเป็นรากที่ติดอยู่นิดนึง ก็ฝืนดึงออกมา
ต้องมีบ้างนะ
ก็มีบ้างนะครับที่หลุด โอเคเนาะเรียบร้อยนายโอปอไปหลาย
เอออันนี้ก็ไปขายได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ลูกนึง ก็ขายได้ตั้ง ตั้งในเพจได้เลย ก็เป็นตัวผมก็จะแผ่ รากมึงไว้เนาะมันจะได้ กางออกมา กางไว้อย่างนี้เนาะมันจะได้ไปหาที่ อ่าใช้มือไหมอ่ะ ที่เราก็ต้องดิบๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือตัดออกมาแล้วก็ลงดินเลยใช่ไหมไม่ต้องไป
ใช่ชำ
อบไม่ต้องไปอะไรใช่ไหม
ก็มันแล้วแต่สูตรใดอย่างผมเห็นกับโคโลคาเซียคือจริงๆแล้วอะครับเอาที่ดินที่สะอาดอย่างเงี้ยแล้วก็อบไว้แบบไม่ใช่อบ เออผมพูดผิดก็คือเอาไว้หลบแดดคือหลบหลบแดดไปเลยครับแต่ว่าลองน้ำไว้เขาจะได้แบบว่าตั้งตัว สักสักอาทิตย์หนึ่งอะครับถ้ามันไม่ตายนะมันก็คือรอดแล้วแหละ
เออ
ผมเลยชอบโคโลคาเซียมัน เลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วผมชอบนะครับมันมันโตแตก มีใบใหม่ให้ดูเรื่อยๆโตเร็วด้วยครับเวลามันเข้าที่แล้วโตเร็ว
โตเร็วด้วยใช่ไหม
โอเคเนี่ยรากเขา โอ้ยโอ้ยแมลงวัน อะไรมีต้นไม้เยอะแล้วแมลงวันก็ตามมาด้วยนะ โอเค จะเรียบร้อยครับ ไม้โอปอเก็ตอีกต้นหนึ่ง
ใครสนใจ ข้อความมาได้ฮะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจมาอีกทีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ